สวัสดีนะคะ วันนี้เราได้น้ำบุญนะคะน้ำบุญ ซึ่งเป็นน้ำอ่าดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ดีใจมากได้เต็มรถเลย วันนี้ขนมาให้ลูกค้าทั้งคันรถนะคะ วันนี้ นี่เป็นน้ำอ่า ที่ช่วยปรับความสมดุลให้กลไกการทำงานของร่างกายดีนะ ใครที่ป่วยใครที่อ่ามีอาการเจ็บปวดทรมานที่เป็นโรคความดันกรดไหลย้อนเบาหวานมะเร็งหรือสารพัดโรคอ่าที่รักษาไม่หาย ดื่มน้ำแร่ที่มีค่าความเป็นด่างนี่เลยค่ะรับรองว่าอาการจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะไม่ใช่น้ำรักษาโรคนะคะแต่เป็นน้ำช่วยปรับความสมดุลให้กับร่างกายทำให้กลไกการทำงานของร่างกายดีขึ้นนะแล้วก็ช่วยปรับลดกรดที่สะสมในร่างกายเยอะๆเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำด่างนะคะน้ำมีค่าความด่างนะคะนี่วันนี้เราได้มาให้ลูกค้าเป็นคันรถเลย ส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้เอาลงบ้านก่อนร้อยแพ็คแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าอีกร้อยห้าสิบแพ็คนะคะเข้าไปอ่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ